ค่ะ คลิปนี้คุณย่าจะมาพาทำแหนมหมูนะคะ ก็จะมีกระเทียม เม็ดใหญ่ 2หัวใหญ่นะคะ
ละค่ายัง ละค่ายังี
แล้วก็ม
อยาก
ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
ละค่ายัง
เกลือห่อหนึ่ง ชูรสนิดหนึ่ง หนังหมูนี่คุณย่าซื้อสำเร็จมาค่ะ
ละ
แล้วก็หมูสับ คุณย่ามาทำกินเอง อาจจะสีไม่สดเหมือนที่เราซื้อเขา เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ดินประสิว เราหมักธรรมชาติ ถ้ามีใบตองห่อจะดีเลยนะคะ แต่คุณย่าไม่มีใบตองต้องใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ เวลามีใบตองมาถึงมาแจะออก แล้วก็จะ ย่างไฟ หรือทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ คั้นให้เข้ากัน ก็จะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เริ่มเหนียวแล้ว คุณย่าก็จะปั้น เป็นก้อน เราทำกินเองเราจะทำใหญ่สักหน่อยนึง ถ้าคั้นได้ที่แล้วก็จะเหนียวหนืดแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกระเทียม ที่แหนมสีสดๆไม่ใช่อะไรนะคะ ดินประสิว แต่เราทำอาจจะสีไม่สวย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือดินประสิว
เอาอะไร อ่า
ก็จะประมาณนี้
พี่ปูเอาอะไร พี่ปูเอาอะไรพี่ปูเอาอะไรพี่ปูเอา
น้องกินแหนมหมูไหมคร
อะไร
ับ
อยากดูอันนี้ที่อยู่
แหนมหมูคุณย่าก้อนบะลุ่มบะล่ำเลย น้องกินแหนมหมูไหมลูก คุณย่าตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคุณย่าก็จะได้มัด ใส่ถุงแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้จะได้เก็บไว้กินนานๆ
จุด มีที่จับดิน
ได้สามก้อนแล้วครับ แหนมหมู คุณย่า ฝากช่องด้วยนะคะ คุณย่าเลี้ยงหลานภูเขาต๊อดต๊อด ฝากกดแชร์กดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปดีๆ มาลงให้ดูอีกนะคะ
เอาน้ำมันมา รถเอาน้ำมัน
แหนมหมู
รถเอา
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ